พามาดูฮะงานติดตั้ง คอกนะฮะ เป็นคอกออฟโรดนะครับ แบบนี้ฮะ ภายใต้แบรนด์นะฮะตั้มสี่คูณสี่ไดรฟ์นะฮะแบบนี้ ตัวนี้จะมีคานด้านหลังด้วยนะฮะนี่ฮะ คานด้านหลังนี่ตัวนี้ฮะ น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะฮะใส่ Isuzu D-Max นะครับเป็น Isuzu D-Max Cab มาดูฮะดูด้านข้างว่าใส่แล้วเต็มยังไง แบบนี้เลยฮะเต็มแบบนี้ บางคนอยากดูกั้นหลังนะพามาดูกั้นหลังไม่บังนะฮะกั้นหลัง ด้านหลังไม่บังเวลาเรามองด้านหลังนะฮะตัวนี้ฮะกั้นหลัง เก็บงานอย่างดีนะฮะ ตัดหัวน็อตนะครับเก็บด้วยกระดุมแบบนี้ฮะ หนึ่งสองสามสี่นะครับ มีทั้งหมดสี่เส้นนะครับ มีคานเก็บหลังให้ด้วยนะฮะแบบนี้ กันอ้านะฮะกันอ้ามาดูด้านหลังตรงๆฮะ ใครสนใจนะงานแบบนี้งานตรงรุ่นนะฮะ walk in หน้าร้านได้เลยนะครับ